รถไฟเราคือ safe zone ครับผม ทุกคนเชื่อไหม ว่ารถไฟคันนี้มันคือเครื่องจักรสังหารครับ ทุกคนเห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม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  <laughs> แล้วมันยิงนะทุกคนยิงโคตรแม่นเลย <laughs> เนี่ยพอๆกันกับไอ้ตัวที่นั่งอยู่ข้างบนนั่นน่ะเออแต่ว่าทุกคนสังเกตไหมว่ามันมีตัวที่แบบหันปืนเข้าในแล้ว โอ้ my god โอ้ my god เนี่ย เนี่ยไม่ว่าเราจะไปตรงไหนมันยิงแบบปัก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 ให้หมดเลยอะ <laughs> ยิงโคตรแม่นด้วย <laughs> รถไฟมันยิง <laughs> เอ้าเรายังไม่ได้ยิงเลยรถไฟมันยิงแล้ว นี่แหละ safe zone เคลื่อนที่มันดีอย่างนี้นี่เอง เอ้า <laughs> เรายังไม่ทันได้ยิงเลยโอ้เรียบร้อย รู้สบายแล้วอย่างนี้ไง ดูดิ
ไปไปลูกสองลูกสอง
นั่นน่ะเห็นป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 ่ะ มันยิงไงเห็นป่ะ มีแต่ม้าวิ่งมา <laughs> เฮ้ยอย่างเอาอ่ะ อ่าให้มันนั่งปืนใหญ่ อืมอยู่ตรงนี้ ชึบแล้วก็เปิด เออให้มันได้อย่างนี้สิอืมเป็นตัวปืนลูกซองด้วยว่ะ
หมดบ้านแล้วเหรอ
หมดหมู่บ้านเลย <laughs> เอ้ยยัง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 มานี่มานี่เออนั่นแหละนั่นแหละอืมเยี่ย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 มดีมากดีมาก นี่แหละ safe zone เคลื่อนที่ของเราล่อมาล่อมาเออนั่นแหละเออ
นั่นนั่นนั่นสองตัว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 
วิโคตรโคตรมันเลยโคตรมันเลยสองตัวไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอเค ไม่ต้องทำอะไรแล้วทั้งนั้นนะ